One hour later.
อ่าแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการและทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F D O F คนดีคนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมท่านผู้ชมโอ้โหเมืองใหม่เนี่ยไม่ได้ลงนานและนะฮะไม่รู้ว่าเขาจะเอาออกตอนไหนด้วยนะผมเลยลองกลับมาเล่นเมืองใหม่สักนิดนึงนะครับไม่ได้ลงนานโอ้โหก็ยังมีคนลงเหมือนกันนะเนี่ยโอเคปกติลงแต่ Black Market นะฮะหรือไม่ก็พวก Heat พวกอะไรฝั่งนู้นนะครับโอ้โหแต่ว่า โอ้โห นานๆทีจะได้ลงเมืองใหม่สักทีเดียวโอ้โห คนชุกชุมเลย โอเค ผมลืมอุ้ย ข้างหน้ามีตัวแต่ว่าเรายังไม่จิ้มหรอเรายังไม่เจอเพราะ เอ็ม สิบสาม ตอนนี้คือเบาจัดเลยนะ <laughs> เอ็ม สิบสาม เบาจัดเลยนะครับ ต้องหาปืนใหม่เล่นสักหน่อยแล้วนะฮะอย่างที่ทุกคนเห็นในชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปนั่นเองนะ ผมจะมาปลดแอกตัวเองนะครับ ลองแบบสิ่งที่ตัวเองเล่นไม่เก่งเลยนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวลูกซองนะครับ แล้วเล่นลูกซองตัวที่ยากที่สุดด้วยนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว HS ศูนย์สี่ศูนย์ห้า นั่นเองนะครับผมเคยจริงๆผมเคยลองฝึกแล้วลงคลิปไปหลายคลิปแล้วแหละแต่ว่า มันไม่ได้สักทีเข้าใจไหมมันไม่ได้สักทีคลิปนี้ก็เลยจะมาขอลองใหม่ดูนะโอเคเอ้ยโอ้โหเพื่อนตาย เรียบร้อยนะฮะ โอเค ก็วันนี้มากับเพื่อนๆฝูงๆกันนะครับผมรู้จักกันทั้งหมดนะครับสี่คนนี้นะฮะก็ไม่ได้สุ่มตีมานะครับผมวันนี้ก็ดีหน่อยเลิกงามยามดีโอเคแต่ว่าตายไปแล้วหนึ่งคนนะครับ โอเคเดี๋ยวขอหาของหาอะไรก่อนตอนนี้ได้ เอ็ม สี่ มาแล้วครับแล้วก็ถือเป็นลูกซอง บี วาย ผมฝืนเลยนะผมฝืนเล่นตั้งแต่ บี วาย เลยนะครับคือไม่จับปืนอื่นเลยเอาลูกซองเลยนะ <laughs> ช่วงนี้ลูกซองกำลังฮิตพี่ก็ขอสักนิดละกันนะเป็นไงสโลแกนอะไรเนี่ย <laughs> โอเคเอ้ยโอ้ข้างหน้ามีตัวข้างหน้ามีตัวพี่เห็นแล้วตอนนี้เพื่อนเราตายไปสองคนแล้วนะครับผมเบอร์สองกับเบอร์สี่ยังไงครับผมยังไงฮะนี่ไงพี่ขอชิมหน่อย what what ขออ่ะ what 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 the fuck โอเค ยังไงครับเนี่ยอืมอย่างน้อยก็ได้ตัวนั้นนะแต่ไอ้ปั๊มเป็ดเมื่อกี้ what the fuck สุดๆครับผมท่านผู้ชม มันโดดแล้วมันหายอะครับนี่แหละครับผมเกลียดมัน <laughs> ผมพูดทุกคลิปแล้วผมเกลียดมัน จะไปไหนหรูจะคานไปไหนหรู พี่ขอล้าศพหน่อยละกันนะ โอเค ตอนนี้ผมล้าศพเขาไปสองคนแล้วก็ฆ่าเองหนึ่งคนฮะได้มาสามคิวแบบงงๆ <laughs> โอเคแต่ขอเก็บของก่อน มันไปไหนปั๊มเป็ดยังไม่เอ้ย ปั๊มเป็ดยังไม่ตายผมกำลังจะพูดอยู่ว่าปั๊มเป็ดยังไม่ตายเพราะว่าเมื่อกี้มันได้ทำการหายตัวหายตัวโอ้ ตายอีกแล้ว <laughs> ตายแก้วเหรอนะมาดูคลิปนี้แล้วบอกสิว่าทำไมถึงตายทำไมถึงตายนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะครับ พี่ขอชิมหน่อยแล้วกันมาฆ่าทีมพี่อย่างนี้ไม่ได้เฮ้ยโอ้โหนี่ไงปั๊มเป็ดเหรอปะ กูโคตรเหนื่อยเลยเจอกับมึงเนี่ยปั๊มเป็ดเนี่ยโอ้โห เหนื่อยจัดนะฮะทั้งบั๊กทั้งเร็วโอ้โห แม่งไม่ควร nerf มันควรเอาออกจากเกมไปเลยนะ <laughs> ล้อเล่นนะ จริงๆก็เป็นสีสันนะที่ผมพูดอย่างนี้จริงๆผมก็ไม่ได้เกลียดอะไรขนาดนั้นหรอกนะฮะเพราะมันไม่ได้เจอบ่อยเท่าไหร่แต่ก็เจอบ่อยแหละ <laughs> อยู่นะจ๊ะนี่ไงล่ะ ไปไหนอ่ะ ว้าว เป็นไง ปั๊มเป็ดเหรอ ปั๊มเป็ดก็ลงไปนอนเป็นขี้ไปดิเข้าใจปะ ลงไปนอนเป็นขี้อยู่ใต้พื้นพระสุธาของฉันไงล่ะตายไปซะโอ้โหมันจริงๆถ้าฆ่าปั๊มเป็ดได้โอเคตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเลยนะฮะหาฮอหาอะไรหนีจากตรงนี้ดีกว่าเพราะวงบีบแล้วนะครับผมโอเคเรากดฮอก่อน ตอนนี้ทีมเราก็กลับมาครบอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ <laughs> แต่ว่าอีกสองคนที่เหลือไปลงที่อื่นนะครับเพราะเขาตายกันหมดเลยนะครับเหลือผมคนเดียวไงที่แบบเจ๋งๆอ่ะเออไม่ตายอ่ะล้อเล่น <laughs> โอเคนะตอนนี้มาเอา airdrop กันนะครับผม loadout โอ้โหกูเรียก airdrop ทุกรอบนะแต่มันก็คือ airdrop มันแหละนะฮะนี่ไงล่ะศูนย์สี่ศูนย์ห้า เอช เอส นะฮะ โอเคเพื่อนมา ไปกันนะครับ โอเคโอเค สำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้า clan ผมนะผมต้องบอกเลยว่าผมปิดรับสมัครแบบถาวรแล้วนะแบบถาวรเลยนะผมจะไม่รับใครเพิ่มอีกแล้วนะฮะ โอเคแต่ว่าข้างล่างเนี่ยมันมีคนนะ เดี๋ยวฉันยิงนี่ไง ไปไหน ไปไหนนี่เราหัวแตกไปดิว้าวอุ้ยอุ้ย ข้างในมีเต้าหู้อ่ะพี่ขอชิมหน่อยได้ไหม เองอยู่ไหนขึ้นไปไหนแล้วเฮ้ย what the fuck เกือบแล้วโอ้โหเป็นไงล่ะครับฝีมือพี่โอ้โหลูกซองนี่ขนาดเล่นไม่เป็นนะเนี่ย <laughs> ฟุกโคตรโคตรโคตรฟุกนี่แหละครับไปไหนเดินไปไหนอย่าคิดว่าจะหนี เอ็ม สี่ ของพี่ได้น้องใช่ไหม เอ็ม สี่ ของพี่มันอ๋อโคตรโหดโคตรดุเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คลิปนี้นะต้องขออภัยด้วยนะผมไม่ได้เล่นเจ้าตัวอ่านินจานะครับแล้วผมก็แบบ ลนๆลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นรีไวท์นะครับหลังๆนี่คือเล่นกับนินจานะครับถ้าเกิดลืมกด skill หรืออะไรเงี้ยต้องขออภัยด้วยนะครับคือมันงงๆหมดแล้วช่วงเนี้ย <laughs> โอเค ตอนนี้ก็เหมือนว่าเพื่อนเราจะตายไปแล้วนะฮะเบอร์หนึ่งเหลืออีกสามคนนะครับผมขอเล่นฉีกๆนะเพราะฝั่งนู้นมันมีคนนะครับ โอเคผมไม่บังคับนะใครจะเล่นยังไงเล่นไปเลยนะครับ ถือว่าจะเป็นเพื่อนกันหรือไม่ใช่เพื่อนก็ไม่บังคับให้เขามาเล่นตามอย่างที่เราต้องการนะปล่อยให้เขาเล่นไปนะตายก็ค่อยไปชุบนะฮะ <laughs> โอเค ตอนนี้นะครับ ศัตรูอยู่หลังนั้นแต่ว่าแท็กเพื่อนมันบังนะคือแท็กไงไอ้เรื่องแท็กเนี่ยมันใหญ่จริงๆมันน่าจะลด scale แท็กลงมาได้หรือไม่ก็ลดสีลงมาหน่อยก็ยังดีแท็กมันใหญ่มากๆเลยอ่ะยิ่งสมมุติว่าเพื่อนไปกระจุกตายกันอยู่ตรงนั้นสักสามคนอย่างเงี้ยผมพูดได้เลยว่าแท็กมันเป็นอะไรที่แบบบังลูกตากูสุดๆอ่ะเอาจริงๆนะใครเป็นเหมือนผมลองคอมเมนต์มาแบบ เพื่อนไปตายสมมติสามคนใช่ไหมแล้วศัตรูกำลังเก็บของเลยกูก็มองไม่เห็นหรอกเพราะว่าแท็กแม่งบังนะฮะโอ้โห โอเค อยู่นะจ๊ะเอ้ยนั่นไงวิ่งออกมาแล้วโอ้ยอ๋อ เฮ้ยเอ็งกล้าหลอยพี่อย่างนั้นเหรอน้องเดี๋ยวเอ็งเจอข้าเดี๋ยวเอ็งเจอข้าข้านี่ล่ะนี่ล่ะโอ้ยโอ้ยบังโอ้โหเป็นไงฝีมือโอ้ตายกันเรียบเลยเพื่อนกูตายกันกี่รอบแล้วเนี่ย <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะฮะโอ้โหตายโอ้โหตายกันหมดเลยโอ้ใครก็ได้ครับผมคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กับ F D O F ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะในการชุบเพื่อน <laughs> อย่าดราม่าเนี่ยซีเรียสนะฮะรู้จักกันทั้งนั้นนะผมตี้นี้นะผมเลยพูดได้นะครับ คือจริงๆเพื่อนกันมันก็ต้องยิ่งให้เกียรติใช่ไหมล่ะแต่ว่าอ่า มันก็ขำๆน่ะ <laughs> จริงๆไม่ใช่ว่าเอ้ยเพื่อนกันถึงจะพูดแรงได้คนอื่นพูดแรงไม่ได้ไม่ใช่นะยิ่งเป็นเพื่อนกันยิ่งรู้จักกันอยาก ให้มันสานสัมพันธ์นานๆเนี่ยมันก็ควรที่จะรักษาน้ำใจของแต่ละคนนะไม่ใช่ว่าเอ้ยเหี้ยเพื่อนกูกูจะด่าใครก็ได้กูจะตบใครก็ได้ไม่ใช่นะครับยิ่งเป็นเพื่อนกันมันต้องยิ่งรักษาความเป็นเพื่อนไว้นะครับอย่าไปพูดให้เขาเสียน้ำใจนะฮะเสียคนอื่นยังดีกว่าเสียเพื่อนเนอะว่าเออใครที่คิดอย่างนั้นอยู่ครับเปลี่ยนความคิดซะนะฮะผมเคยเจอหลายรอบแล้วนะหลายคนแล้วนะที่เป็นเพื่อนโอ้ยโหยังไงล่ะครับ ยังไงล่ะฮะ ที่คิดว่าเป็นเพื่อนตัวเองแล้วจะด่าก็ได้จะทำอะไรก็ได้นะฮะเพราะว่ากูเป็นเพื่อนสนิทกับมันอะไรเงี้ยจริงๆมันควรรักษาเอาไว้นะเพื่อนเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าอันไหนเราเล่นได้เล่นไม่ได้แล้ววันไหนที่เขาจะหมดความอดทนกับเรานะก็ต้องรักษาเพื่อนไว้ด้วยนะฮะโอเครักษาน้ำใจทุกคนไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือไม่เพื่อนก็ตาม กูแพ้มหาเลยเนี่ยโอเค ระหว่างไม่มีใครยิงไงขอแพร่มไว้ก่อนไม่รู้แพร่มสุตีเลย <laughs> โอเคชุบ โอ้เราได้มาแล้วพวกนายใช้ชีวิตให้อย่างคุ้มค่าแล้วกันก่อนที่เราจะเสี่ยงมาช่วยพวกนายได้นะ นะเราต้องช่วยกัน โอเค อ๋อฮะโอ้โหชิบหายแล้วโอ้โหกูรู้เลยมึงตามใคร กูรู้ <laughs> กูรู้เลยมึงตามใครสามสเก็ตหนึ่งแวนแมนโอวอ มาดิก็มาดิพี่ขออาชิมหน้าหน่อยเป็นไงล่ะ <laughs> โคตรแรงอะครับเฮดโอ้ what the fuck เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเออจะ ทำไมกูไม่กดรีไว้กูเล่น skill รีไว้ <laughs> กูเล่น skill revive นะครับผมท่านผู้ชม แต่กูไม่กด skill revive ปวดหัวว่ะโคตรปวดหัวเลยความโง่เนี่ย อันนี้โง่จริงนะครับ โอเค เพื่อนใช้ชีวิตให้ดีนะฮะ เราอุตส่าห์ไปเก็บมา ฮะ ยังไง โอเคเพื่อน เก็บของ อ่า ยังไงครับ โอเค อีกคนนึงก็ซุ่มอีกคนนึงก็ซุ่ม ข้างหลังเพื่อนมีสเก็ต เพื่อนขวาขวา เพื่อนขวา ขวา ขวา ไม่ทันแล้วสินะ <laughs> โอเค เหลือคนสุดท้ายนะครับผม หนีอ๋อเจ้า <laughs> ติดกำแพง เจ้าตัวนะฮะ ถ้ามาดูคลิปนี้นะ รู้ไว้ว่ากำแพงไม่สามารถทะลุได้ เพราะเราว่าไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์ที่จะเดินทะลุกำแพงได้ เข้าใจไหม นะฮะ เราไม่ใช่ผีที่จะเดินทะลุกำแพงได้ ดูไว้ซะ ความตายมาถึงแล้ว <laughs> ก็นั่นแหละครับ อย่าดราม่าอย่าเครียดอะไรฮะ เพื่อนกันทั้งนั้นนะครับ รู้จักกันหมดเบอร์สองก็เป็นแฟนผมเองนะ ก็ประมาณนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับ F D O F ด้วยนะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้เถื่อน ไม่ได้ดุมากมาย แต่ก็ได้ความสนุกความฮาไปครับฝากเพื่อนๆนะครับคำพูดใจว่าคำพูดใจแล้วคำพูดใดวาจาใดไม่ดีนะครับ หรือหยาบคายหรืออะไรขออภัยด้วยจริงๆนะครับ รักทุกคนเหมือนเดิมครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ล่ะ จุ๊บจุ๊บ